จากปณิธานแห่งความเชื่อมั่นบวกกับพรสวรรค์ที่ล้ำค่า ตลอดระยะเวลาเกือบทั้งชีวิตของคุณหมอฉัตรชัยแสงสุริยฉัตร หรือเป็นที่รู้จักในนามของหมอเส็ง บุคลากรที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและทรงคุณค่ามากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย ตลอดระยะเวลากว่า 13 ปีที่ผ่านมา ชื่อเสียงของคุณหมอเส็งได้ถูกกล่าวขานไปทั่วแผ่นดิน ด้วยสมญานามหนึ่งเดียวที่รู้จักกันทั่วไปว่าหมอเทวดา ด้วยศาสตร์และศิลป์อันเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรของคุณหมอเส็ง ที่ทำให้สินค้าได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย ส่งผลให้ทุกๆผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อหมอเส็งกลายเป็นอีกโอกาสของการทำธุรกิจที่สร้างความสำเร็จอย่างมากมายในปัจจุบัน และภายใต้วิสัยทัศน์อันเฉียบคมของคุณหมอเส็ง ในการพัฒนาการดำเนินธุรกิจอย่างสมดุลและมีมาตรฐาน ล้วนทำให้ชื่อของธุรกิจหมอเส็งเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกมากมาย และสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกมาแล้วกว่า 30,000 ล้านบาท มีสมาชิกของธุรกิจมากกว่า 3 ล้านรหัส และด้วยทีมงานบริหารที่มีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยระบบการทำงานที่มีโครงข่ายที่แข็งแกร่ง น่าเชื่อถือ จากทั่วทุกภูมิภาค ที่พร้อมให้บริการกับสมาชิกทุกคนอย่างรวดเร็ว ล้ำสมัย และสร้างรายได้ที่แน่นอนกับทุกคน ความสำเร็จทั้งหมดนี้มาจากวิสัยทัศน์และแนวคิดในการบริหาร ได้ถูกสะท้อนออกมาเป็นกลยุทธ์ต่างๆ ที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญจากผู้นำพร้อมด้วยทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ที่ทุกคนต่างยอมรับ จวบจนวันนี้ก้าวต่อไปของหมอเส็ง นี่คือก้าวครั้งสำคัญที่จะพาทุกคนไปสู่ความยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะก้าวไกลไปสู่ระดับสากล ภายใต้ชื่อใหม่ บริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จำกัด บริษัทชั้นนำระดับประเทศ ที่เปิดตลาดการค้าสู่ระดับโลก ที่พร้อมรองรับการขยายตัวอย่างไม่สิ้นสุด อาทิ โรงงานผลิตยาสมุนไพรและอาหารเสริม ตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรี บนเนื้อที่กว่า 20 ไร่ เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและบุคลากรที่ดีที่สุด เพื่อปรับปรุงและมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จำกัด ให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพที่สามารถตอบสนองที่สุดของทุกความพึงพอใจแก่สมาชิกทุกคน จนทุกวันนี้ มีผลิตภัณฑ์หมอเส็งไทยแลนด์ ผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับโลกมากกว่า 50 รายการในรูปแบบต่างๆมากมายหลากหลายชนิดหลากหลายคุณค่า ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าทำให้สินค้าได้รับการยอมรับมากมายในระดับสากล
ถ้าให้ผมมองถึงอนาคตของแสงสุริยฉัตรกับหมอเส็งไทยแลนด์เนี่ย ผมมองว่า หมอเส็งไทยแลนด์เนี่ยไปได้ไกลกว่า สะดวกกว่า นะครับขายง่ายกว่า รหัสท่านก็จะอยู่อย่างเดิม นะครับคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยกติกาต่างๆเหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนถ้าบางคนห่วงว่าอาหารเสริมเนี่ยมันจะสู้ยาได้ไหม ถ้าผมเป็นคนทำนะครับผมอยากให้คนป่วยเนี่ย ที่กินแล้วแข็งแรงและไม่เกิดโรคมากกว่าที่จะขายยาเพื่อรักษา นะครับเพราะการที่ร่างกายกินแล้วแข็งแรงโรคภัยหายไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนเพราะยาเนี่ย กินไปปุ๊บโรคหายพอหยุดยาบางทีมันกลับมาได้แต่อาหารเสริมเรากินมากหน่อยแข็งแรงขึ้น นะครับมีภูมิต้านทานโรคแต่โรคภัยต่างๆที่จะกลับมาอีกเนี่ยมันกลับมายาก ต่อไปท่านจะขายของง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รายได้จะมากขึ้นท่านหากินได้ตลอดท่านที่อยากมีอาชีพขายตรงเนี่ย สมาชิกต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ขายของในตลาดอย่าโกหกนะครับอย่าไปหลอกขาย อย่าขายเขาเยอะๆเพื่อเอาเงิน ไม่เอา ถ้าท่านอยากมีอาชีพที่มั่นคง นะฮะและตัวเองเป็นที่นับถือเชื่อถือได้ท่านต้องขายของ ค่อยๆขายไป เมื่อเขาใช้แล้วได้ผลดีแล้วเขาจะซื้อต่อท่านเรื่อยๆนั่นแหละท่านจะขายได้มาก แต่ถ้าท่าน หลอกเขามาซื้อทิ้งเยอะๆนะฮะแล้วเขาไปหนึ่งใช้ไม่ได้ผล สองเขาขายไม่ออก ของเหลือไว้ในบ้านเขา เขาขาดทุนนะครับ แล้วเขาจะโกรธท่านเขาจะไม่เป็นสมาชิกกับท่านต่อไปเลยเขาจะไม่คบค้ากับท่านต่อไปเลย ส่วนบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์เนี่ย ก็คือโอนมาจากแสงสุริยฉัตร ท่านจะหากินไปได้หลายสิบปีหรือตลอดชีวิตคือชั่วลูกชั่วหลาน พวกท่านขายตรงมาเยอะเห็นบริษัทที่เป็นมันนี่เกมเยอะล้มเลิกไปเยอะสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนเยอะหลอกคนเยอะ แต่หมอเส็งไทยแลนด์ปัจจุบันมีชื่อเสียงนะครับ นะชื่อเสียงทางซื่อสัตย์สุจริตและเจริญเติบโตมาด้วยความ ซื่อสัตย์และคุณความดี นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ผมไม่ใช่ไม่เป็นห่วงพวกท่านนะห่วงยิ่งกับตัวผมอีกครับ ผมอยากให้พวกมวลเหล่าสมาชิกหมอเส็งไทยแลนด์ต่อไปเนี่ยนะฮะให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น เวลาผมประชุมเปิดบริษัทประชุมท่านเข้ามาหน่อยมาฟังหน่อยเพื่อทำความเข้าใจต่อไปต้องขอขอบคุณครับครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ความภาคภูมิใจของธุรกิจหมอเส็ง ธุรกิจขายตรงของคนไทย ที่มีสมาชิกมากกว่า 3 ล้านรหัส มียอดขายรวมตลอดระยะเวลากว่า 13 ปี มียอดขายมากกว่า 100,000 ล้านบาท มอบผลตอบแทนทางธุรกิจที่สร้างงาน สร้างโอกาส และสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกมากกว่า 30,000 ล้านบาท นำสมาชิกธุรกิจหมอเส็งที่ประสบความสำเร็จไปเที่ยวทั่วโลกในหลากหลายประเทศ เป็นระยะทางมากกว่า 500,000 กิโลเมตร เทียบเท่ากับการเดินทางรอบโลกกว่า 15 รอบ ขวดของสินค้าหมอเส็งที่จำหน่ายไปแล้ว เมื่อนำมาเรียงต่อเนื่องกัน สูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง 90 เท่า ตลอดระยะเวลากว่า 13 ปี สินค้าคุณภาพภายใต้ชื่อหมอเส็งจำหน่ายไปแล้วกว่า 10 ประเทศทั่วโลก เทียบเท่าน้ำในเขื่อนภูมิพล ที่มีขนาดความจุ 13,000 ลูกบาศก์เมตร วันนี้ เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปพร้อมกับสมาชิกทุกคน เพื่อสร้างโอกาสใหม่ในชีวิต สร้างความยั่งยืนในธุรกิจ และเราจะก้าวไปสู่สากลพร้อมกัน กับ หมอเส็งไทยแลนด์ สมุนไพรไทยก้าวไกลสู่สากล